แพท ณปภาโพสต์เศร้าสูญเสียคนรักคนนี้ คนดังแฟนๆแห่อาลัย แพท ณปภาโพสต์อาลัยพี่ดาติดแฮชแท็ก แฮชแท็กแพทรักพี่ดามากนะ คนดังในวงการบันเทิงแฟนคลับแสดงความอาลัย อีกหนึ่งนักแสดงสาวพิธีกรชื่อดังมากฝีมืออย่างแพท ณปภาตันตระกูล นอกจากเราจะเห็นผลงานแม่ผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียล ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของแม่ผ่านอินสตาแกรม แอท แพท อันเดอร์สกอร์ ณปภา โพสต์ภาพสวยๆแซ่บๆ และโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชายอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม หกหก แม่แพทโพสต์อาลัยคนสำคัญในครอบครัว โดยระบุข้อความว่าหลับให้สบายนะ พี่ดาของแพท แฮชแท็ก แพทรักพี่ดามากนะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทางเราขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ